ก็สวัสดีกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็พบกับชูรสพารวยอีกเช่นเคยนะ วันนี้พี่จะมาจัดเกมตำนานแห่ง Perseus นะครับผมนี่เลย เกมนี้เห็นว่า ถ้าแตกแตกอ่ะ ก็ไม่รู้มันจะยังไงอ่ะแต่ลงไว้500อ่ะ ก็ขอให้ได้แล้วกัน ยังไงอ่ะ bet เท่าไหร่ดีนะเลือก bet ก่อน bet 6ไหม ไม่เอาอ่ะน่าจะไม่ work เอาสัก bet 5ก็ได้ไป คิดก่อนน่าจะไม่ค่อยดีนะ ลง500เล่น bet 5เอาเลยเนี่ยไปเลยแล้วกัน30หมุนจัดเลยเฮ้ยเปลี่ยนแล้ว50หมุนไปเลย สวยงามคูณ4ด้วย บับต้องอย่างนี้ดิ บับต้องอย่างนี้แหละ ให้มันรู้ดิใครเป็นใคร สวย โอ่งมาโอ่งมังกรมาเอ้ย900ไหลไหลไหลเป็นขี้เลย ไหลเป็นขี้เลย คิดตังค์เลยแล้วกัน เท่าไหร่976 บาทคิดตังค์อีกรอบ ไม่เป็นไรไปกันต่อ สวยงาม หมวกเอ้ยไม่เป็นไร โหเมื่อกี้ ไม่กี่ไม้เอง มันก็ไปอะ <laughs> เองก็เกินจะมาไวขนาดเนี้ย สวย สวย ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายก็เลยห่างหายไปนานนะ โอ้เจคอบเหรอ เมนูซ่าต้องออกมาแล้วป่ะงานเนี้ยเมนูซ่าต้องออกมาแล้วป่ะ ไม่ออกมาก็ไม่ไหวนะ ยังไงยังไงเล่า เอ็งจะเอายังไงกับข้า ฮะ ข้าเริ่มหมั่นเองแล้วนะหมั่นแล้วนะหมั่นแล้วนะหมั่นนะมาไหมมาไหมมาไหม bet 50มาไหม ถ้าไม่มาเดี๋ยวต้องปรับ bet ละ บับ เจเต็มจอดอกนี้468 บาท คิดตังค์เลยแล้วกัน477 บาท ชิวๆกินหนม เอ้ยเจาะเจาะมาเปล่ามาเปล่า นี่คูณเยอะ คูณเยอะโอ้โหได้ตัวถูก ไม่ไหวไม่ไหวได้ตัวถูก นี่คูณ6บับดาบมาดาบปุถเต่าคูณ6ไปเด้ มันต้องปรับ bet ว่ะ bet 10เลยไหม10หรือ20ดีเอา10เลยดีกว่ามันยากอะต้องปรับ bet ว่ะสัก10ตาไปดิ มันจะมาไม่มาฮะจะมาไหม ก็ต้องขอโทษกันด้วยนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะครับ อาจจะแบบมีขาดขาดหายหายหน่อยๆนะอาจจะไม่ค่อยสบาย ยังไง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 มาเปล่า โอ้พอเลย ของแท้อะเองจะดูดไม่ได้นะ bet ยี่เลยแล้วกันไป30ทีไม่ไหวแล้ว มาดิ มาดิ โหย เคสวย6คิว สวย18เหรอ16ครับ สวย1,700ดอกนี้ คิดตังค์เลยละกันนะ วู้ มีตังค์กินขนมละ ไม่ต้องแตกไหนก็ได้แตกนอกมา ไหนๆก็จะแตกแล้วมา ไปดิแตกนอกเลย ไม่ต้องแตกแล้วในอ่ะ แตกนอกอุ่นใจแตกไหนอุ่นจังอ่ะไม่ต้องแตกแล้วในอ่ะ แตกนอกมาให้หมดมึงอ่ะไปเอาดอกนี้2,700คิดตังค์เลยแล้วกัน อุ้ย3,200คิดตังค์อีกรอบ รับทรัพย์เต็มๆงานนี้รับทรัพย์เต็มๆลง500เองนะ เฮ้ยเองก็แตกโหดเกินบางทีอ่ะ เต็มจอดิงานนี้หมวกโอ้โห1,700อีกแล้ว ก็นะ คิดตังค์เลยแล้วกัน1,700 777เลขสวยน่าดู คนมันจะรวยช่วยไม่ได้นะครับผม ปั๊บ เมนูซ่าต้องมาแล้วนะเมนูซ่าต้องมาแล้วนะ เข้าฟรี bet 20เดี๋ยวได้รู้เรื่องแหละงานเนี้ย ได้ทั้งนอกได้ทั้งในเลยทรงนี้ สวยงามคูณ10ด้วยโหมาถึงคูณ10ก็จัดให้เลย อย่างนี้ก็เข้าทาง เอ้าสวยดิคูณ18แล้วว่า เข้าทางพี่เลยน้อง ยังไงเนาะบัดนี้ ยังไงเนาะยังไงเนาะ ก็ช่วงนี้ฝนตกอากาศหนาวนะครับอย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะ เอ้า ยังไงยังไง เฮ้ยเวท20จะ300ไม่ได้นะ เองเกินอะ เฮ้ยนานยังอะนานยังอะนานยังฮะ ไปคูณ33คิวเต็มจอ หลักหมื่นต้องมาหลักหมื่นต้องมา หลักหมื่นต้องมา ก็ขออนุญาตนิดหนึ่งนะ เจ็บคอนิดหน่อยนะครับผม ไป โอ้โห เฮ้ยเกินเกินเกินเฮ้ยสุดท้ายแล้วเกิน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 โอ้โห2,400คิดตังค์อีกรอบ ถึงแม้จะเป็นยอดที่ไม่เยอะแต่ก็คิดตังค์ไปก่อนละกัน พอบวกบวกไปแล้วก็ได้11,000นะ บวกบวกแล้วก็ได้10,000กว่าแหละ สวยงามเลย มาสวยนี่ แต่ข้า ชอบปรับเบ็ดว่ะไปเลย เบ็ด150ข้าไม่สนแล้วว่ะเองมาเล่นอย่างนี้ข้าก็ไม่ยอมอ่ะ มาดิมาดิ เนี่ยข้าจะเอาหมื่นที่เองให้ข้ามาสู้กับเอง มา เองมันจะได้เท่าไหร่กันเชียวฮะ มา แหลมเลย โบะโอ้โหแหลมเลยคุณสิบ้าแหลมเลย คิดตังเลยละกัน ดอกนี้ได้กินขนมจุกจุก11,610 บาทจุกจุกไปเลย แตกนอกมาหมื่นกว่าแล้วเอ้ย คุณสี่โอ้โห ลง500อ่ะได้กลับไปเป็นหมื่นอ่ะข้าก็แบบ แค่กินขนมอ่ะชิวๆอ่ะ ไปดิ ยังไงเนาะยังไงเนาะมาต่อว่ามาต่อว่า ยังไงเนาะเอากระมังหม้อโมงมาหมดทุกอย่างตอนนี้เอเลอร์ กระมังหม้อถังมา สวย เนี่ยไอ้สัตว์ประหลาดมาดิโอ้ไม่มาไม่เป็นไรไม่มาไม่เป็นไร ไปไป อย่างนี้แหละมันต้องอย่างนี้ดิ อย่าทำให้เสียชื่อดิอย่าทำให้เสียชื่อชูรสพารวยดิ คนจะรวยช่วยไม่ได้อะอย่าพาให้เสียชื่อดิ กระมังหม้อไหมา โหเขาบอกว่าแตกดีนักแลอะตอนมันแตกอะโอ้จริงด้วยตอนแตกก็แตกดีจริงๆด้วย เขาก็ไม่ได้พูดเล่นกันนะเนี่ย ก็ เล่นให้ดูเป็นวิทยาทานนะครับสำหรับผู้ชมที่อายุน้อยกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผมก่อนจะมาดูคลิปพี่ก็พาผู้ปกครองมาดูด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ลงไป500นะ ก็ได้กลับมา 19,777 บาทนะครับผม ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ